ครับชื่อสุวัฒน์อธิชนากรนะครับก็เป็นอาจารย์ที่ภาควิชามาแล้ว สิบห้า ปีนะครับตั้งแต่จบปริญญาเอกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ครับก็สอนวิชาหลักๆก็คือวิชา Reservoir Engineering นะครับแล้วก็ Production Engineering นะครับสาเหตุที่เลือกมาสอนที่นี่นะครับก็เพราะว่า มองเห็นว่าภาควิชาเนี่ยขาดแคลนอาจารย์นะครับก็คิดว่า ไหนๆได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับเป็นทุนรัฐบาลซึ่งสามารถเลือกที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับก็เห็นว่าที่จุฬานั้นขาดแคลนอาจารย์ตอนนั้นที่มาก็มีแค่อาจารย์ศิริเดชและก็อาจารย์ยิ่งยศแล้วมีอาจารย์คณิษฐาอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ลาออกไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะมาช่วยภาควิชาก็เลยตัดสินใจมาเป็นอาจารย์ที่นี่ครับ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าสมัยก่อนนี้เรามีนิสิตแค่สิบคนนะครับก็จะทำให้ อาจารย์กับนิสิตเนี่ยจะสนิทกันมากนะครับเพิ่มขึ้นเป็นสิบห้าคนยี่สิบคนก็ ความสนิทสนมกับนิสิตอาจจะลดลงไปบ้างแต่ว่าถ้าเทียบกับภาควิชาอื่นแล้วเนี่ยอาจารย์กับนิสิตก็จะสนิทกันมากนะครับก็ น่าจะเป็นวิชาน่าจะเป็นภาควิชาเดียวที่เวลาจัดงานไหว้ครูแล้วศิษย์เก่าเนี่ยกลับมางานไหว้ครูนะครับถึงจะจบไปแล้วสามปีห้าปีก็ยังกลับมานะครับก็เป็น เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็โดดเด่นมากกว่าภาควิชาอื่น แล้วก็ภาควิชาเราก็อาจารย์รู้จักนิสิตในชื่อเล่นด้วยนะครับซึ่งก็แตกต่างจากภาควิชาอื่นซึ่งซึ่งอันนี้ก็ ความสัมพันธ์ อันแน่นชิดระหว่างอาจารย์กับนิสิตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กิจกรรมต่างๆของภาควิชานั้นนะดำเนินมาได้ประสบความสำเร็จตลอดนะครับ ครับในส่วนของ การพัฒนาภาควิชาเนี่ยจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยภาควิชาก็มีการปรับปรุงอะไรมากมายนะครับการเรียนการสอนตั้งแต่ในอดีตถ้าเป็นรุ่นแรกๆก็จะเป็นเรื่องของการใช้แผ่นใส เขียนกระดานดำนะครับในปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านั้นก็แทบจะไม่ได้ใช้แล้วก็จะเป็นเรื่องของ PowerPoint นะครับเป็นเรื่องของ Whiteboard ซึ่งภาควิชาเขาพัฒนามาเรื่อยๆนะครับการเรียนการสอนตอนนี้ก็เป็นระบบ ออกไปทาง e-learning มากขึ้นนะครับมีการใช้ซอฟต์แวร์ที่ complicate มากขึ้นมีการใช้ระบบ CourseVille นะครับ Online Learning ซึ่งในอนาคตเนี่ยหลายๆอย่างนะครับจะอยู่ในระบบออนไลน์มากขึ้นนะครับทำให้นิสิตเนี่ยสามารถ access ข้อมูลการเรียนการสอนต่างๆได้ด้วยตัวเองก็สามารถจะเรียนรู้ได้ตัวเองมากขึ้นนะครับภาควิชาเองก็มีทิศทางในการพัฒนาที่ อาจจะรับจำนวนนิสิตมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของอุตสาหกรรมซึ่งเราจะประเมินรายปีนะครับแล้วก็เราพยายามจะจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อความเป็น international ให้กับนิสิตมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลายๆคอร์สตอนนี้มีการเปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อเตรียมนิสิตของเราสู่ เอ อี ซี และก็ globalization ในอนาคตต่อไปนะครับคิดว่าทิศทางการเติบโตเนี่ยเราจะพัฒนาทั้งและอาจารย์และนิสิตเนี่ยให้มีความเป็น international มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เด็กที่จบในอนาคตเนี่ยสามารถทำงานได้ทุกประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับอันนี้คือเป็นจุดมุ่งหมายของเราครับ ครับทุกอุตสาหกรรมนะครับก็จะมี cycle ของตัวเองนะครับก็จะมี cycle ที่ up และ cycle ที่ down อยู่ตลอดเวลานะครับก็แล้วแต่ว่าช่วง cycle นั้นจะยาวนานแค่ไหนนะครับ อุตสาหกรรมปิโตรเลียมก็ enjoy trend ซึ่งอยู่ใน up trend มาหลายปีติดต่อกันนะครับช่วงนี้ราคาน้ำมันก็อาจจะตกก็ อาจจะ down ลงมานิดนึงแต่ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าจะจะลงไปนานแค่ไหนนะครับก็อย่างไรก็ตามอุตสาหกรรมก็จะอยู่ยังอยู่ต่อไปเพราะว่า คนยังต้องใช้พลังงานอยู่นะครับเพราะว่าพลังงานทดแทนตอนนี้ก็เริ่มมา แรงอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนพลังงานที่จาก fossil fuel ได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเนี่ยก็ยังได้ไป ยังสามารถไปต่อได้อีกระยะหนึ่งนะครับก็จะ ขึ้นขึ้นลงลงไปแต่ก็ไม่ถึงกับตกมากนะครับในมุมมองของผมก็ยังน่าจะมีโอกาสที่ที่นิสิตจบไปแล้วนะครับจะมีงานดีๆทำได้ต่อไปนะครับ ก็ภาควิชานะครับก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับจากภาคอุตสาหกรรมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือได้ความร่วมมือจากศิษย์เก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนจากบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตนะครับโดยประธานกรรมการบริหารบริษัทนะครับคุณไพโรจน์นะครับปวียานันท์ที่ช่วยดำเนินการต่างๆนะครับทำให้ภาควิชาได้รับการสนับสนุนทั้งส่วนของอาจารย์และนิสิตเองนะครับแล้วก็ในส่วนของบริษัทปตท.สผ.นะครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์โยธินทองเป็นใหญ่นะครับซึ่งเคยเป็นอาจารย์ที่ภาควิชานี้นะครับได้ช่วยดำเนินการติดต่อขอทุนให้กับภาควิชานะครับได้ได้รับทุนในการทำวิจัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งศิษย์เก่าแล้วก็อาจารย์เก่านะครับที่ที่เคยเป็นอาจารย์อยู่ในภาควิชาที่ได้ให้การสนับสนุนกับภาควิชาตลอดมานะครับรวมทั้งศิษย์เก่าคนอื่นๆด้วยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยได้สละเวลาของตัวเองมาช่วยสอนนะครับในรายวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับก็ทำให้นิสิตปัจจุบันได้รับความรู้นะครับจากจากศิษย์เก่าที่ที่จบไปแล้วแล้วก็ทำงานในอุตสาหกรรมด้วยก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าศิษย์เก่าท่านไหนนะครับมีเวลาว่างนะครับอยากจะมาให้ความรู้กับน้องๆนะครับใน ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะครับก็ก็ขอเชิญที่ภาควิชาได้นะครับติดต่อมามาทางภาควิชานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจัดสล็อตเวลาให้ท่านช่วยสอนให้กับนิสิตของเรานะครับ